แผ่นดินไหวครั้งรุนแรงนะครับในภูมิภาคตะวันตกเฉียงใต้ของจีนในวันจันทร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คนด้วยกัน เหตุแผ่นดินไหวความแรง หกจุดแปด ตามมาตราริกเตอร์นั้นเกิดขึ้นในช่วงกลางวันของวันจันทร์นะครับที่มณฑลเสฉวน ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีรายงานแผ่นดินไหวเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สื่อ ซี ซี ที วี ของจีนรายงานว่าเหตุการณ์ครั้งล่าสุดนี้ส่งผลให้เกิดดินถล่มทับบ้านเรือนประชาชนและยังทำให้การจ่ายพลังงานในพื้นที่ประสบเหตุนั้นหยุดชะงักเป็นบางจุดด้วย รายงานข่าวบอกว่าแรงสั่นสะเทือนจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้รับรู้ได้ถึงพื้นที่เมืองเฉิงตูนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของมณฑลเสฉวนที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวราว สองร้อย กิโลเมตรด้วยกัน เมื่อปีคศสองพันแปดนะครับคุณนิติการเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่มณฑลเสฉวน
ค่ะ
ซึ่งมีความแรงถึง แปดจุดศูนย์ นะครับทำให้มีประชาชนเสียชีวิตหลายหมื่นคนด้วยกันนะครับในครั้งนั้น ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับจีนนะครับแต่ว่ามา เป็นในมุมของการเมืองบ้างบ้างนะครับจากเรื่องของภัยธรรมชาติเมื่อเร็วๆนี้นะครับทางการจีนออกมากล่าวหาสหรัฐว่าการเดินเรือของสหรัฐในบริเวณทะเลจีนใต้ถือเป็นการนำเสรีภาพในการเดินเรือมาอ้างเพื่อรุกล้ำน่านน้ำในจุดยุทธศาสตร์ของจีนนะครับ จนินภักดีธรรมนะครับมีรายละเอียดจากผู้สื่อข่าววิลเลียมเอโช ซึ่งอยู่ในฝ่ายโพลีกราฟที่ทำหน้าที่ตรวจสอบข่าวสารถึงข้อเท็จจริงในกรณีนี้มาเสนอครับ
เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมากองทัพเรืออเมริกันส่งเรือรบสองลำแล่นผ่านน่านน้ำในทะเลจีนใต้ในบริเวณที่ใกล้กับประเทศจีนซึ่งทางรัฐบาลสหรัฐกล่าวว่าเป็นการลาดตระเวนที่มีเป้าหมายเพื่อแสดงเสรีภาพในการเดินเรือผ่านเส้นทางยุทธศาสตร์ในอินโดแปซิฟิกในวันต่อมารอยเตอร์สอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปยังโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนเจ้าหลี่เจี้ยนซึ่งตอบกลับว่ากองทัพจีนได้ตรวจจับทุกความเคลื่อนไหวของเรือรบทั้งสองลำของสหรัฐแล้วและสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างไว้ได้ด้วยโฆษกของทางการจีนระบุด้วยว่าเรือรบของสหรัฐมักจะพยายามแสดงแสนยานุภาพโดยอ้างว่าเป็นการทดสอบการเดินเรือแบบเสรีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การทำให้น่านน้ำของบริเวณดังกล่าวเปิดกว้างอย่างเสรีแต่กลับเป็นความแข็งกร้าวที่เอื้อต่อเสรีภาพในการรุกล้ำซ้ำยังถือว่าเป็นการบ่อนทำลายความสงบและความมั่นคงของภูมิภาคอีกด้วยฝ่ายตรวจสอบข่าวสารของสำนักข่าว วี โอ เอ Polygraph พบว่าข้อกล่าวหาข้างต้นของโฆษกคนดังกล่าวเป็นความเท็จเพราะในอดีตที่ผ่านมาทางการจีนได้ทำการอ้างกรรมสิทธิ์ในบริเวณทะเลจีนใต้หลายครั้งแม้พื้นที่ดังกล่าวจะเป็นบริเวณที่ทับซ้อนกับหลายประเทศในเอเชียซึ่งจีนยังข่มขู่ประเทศเหล่านั้นโดยการกระทำที่แข็งกร้าวต่างๆอีกมากมายดังนั้นการเดินเรือของกองทัพสหรัฐจึงถือเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศเพราะเรือของสหรัฐได้แล่นผ่านบริเวณช่องแคบซึ่งเป็นน่านน้ำที่ไม่ได้เป็นของประเทศใดประเทศหนึ่งและกองทัพเรือสหรัฐจะดำเนินปฏิบัติการต่อไปในบริเวณใดก็ตามที่กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาต ทางการจีนพยายามควบคุมการเดินเรือในทะเลจีนใต้โดยการอ้างเส้นไข่ปลาเก้าจุดบนแผนที่เพื่อสนับสนุนอธิปไตยของตนแต่อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลได้กำหนดพื้นที่ของทะเลอาณาเขตของประเทศที่มีชายฝั่งเช่นจีนฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียไว้อย่างชัดเจนแล้วโดยเฉพาะของจีนที่ระบุว่ามีความกว้าง สิบสอง ไมล์ทะเลนับจากเส้นฐานหรือจุดบ่งชี้ระดับน้ำต่ำนอกจากนี้มาตราที่ สิบเก้า ของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลที่พูดถึงสิทธิการเดินเรือโดยสุจริตอนุญาตให้เรือต่างชาติรวมทั้งเรือของกองทัพแล่นผ่านพื้นที่ทะเลอาณาเขตของรัฐชายฝั่งได้ตราบใดที่การเดินเรือข้างต้นไม่เป็นการเสื่อมเสียต่อสันติภาพความสงบเรียบร้อยหรือความมั่นคงต่อรัฐชายฝั่งนอกเหนือจากการเดินเรือแล้วกรรมสิทธิ์เรื่องอาณาเขตน่านน้ำก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะจีนอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่เกือบทั้งหมดของทะเลจีนใต้และอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนเหนือพื้นที่เหล่านี้โดยการขยายกำลังทหารการก่อสร้างเกาะเทียมฐานทัพและลานจอดเครื่องบินทั่วบริเวณทะเลดังกล่าวในปี สองพันสิบหก หลังประเทศฟิลิปปินส์ได้ยื่นเรื่องฟ้องร้องต่อศาลโลกเกี่ยวกับการที่จีนถืออ้างกรรมสิทธิ์ทับน่านน้ำของตนคณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่กรุงเฮกได้มีคำตัดสินออกมาว่าจีนไม่มีสิทธิ์กล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนืออาณาเขตของทะเลจีนใต้ดังว่าอย่างไรก็ดีจีนเพิกเฉยต่อคำตัดสินนี้และยังคงเดินหน้าขยายอำนาจเพื่อควบคุมพื้นที่ในทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่องและยังมีการกลั่นแกล้งประเทศเพื่อนบ้านที่คัดค้านการกระทำของจีนหลายครั้งโดยเฉพาะในกรณีของการรุกล้ำเพราะจีนได้อ้างกรรมสิทธิ์และล่วงเข้าไปในบริเวณเขตเศรษฐกิจของน่านน้ำของประเทศชายฝั่งที่มีความยาวถึงสองร้อยไมล์ทะเลจากเส้นฐานของชายฝั่งนั้นๆและภายในเขตเศรษฐกิจดังกล่าวรัฐชายฝั่งมีสิทธิเหนือทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดบางประเทศค่ะเช่นมาเลเซียพยายามจะใช้วิธีทางการทูตแบบเงียบๆเพื่อเจรจาถึงข้อพิพาทกับจีนแต่กลับไม่เกิดประโยชน์เพราะเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากองทัพจีนได้ส่งเรือรบเข้าน่านฟ้าของมาเลเซียในบริเวณรัฐซาราวักซึ่งตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวในทะเลจีนใต้ส่งผลให้เกิดการประท้วงขึ้นส่วนอินโดนีเซียได้พยายามไม่ทำให้ทางการจีนไม่พอใจจึงเลือกที่จะมองอยู่ห่างๆและไม่เข้าร่วมเจรจาเรื่องข้อพิพาทในกรณีทะเลจีนใต้อย่างไรก็ดีช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเหล่าทหารราว ห้าพัน นายจากสหรัฐอินโดนีเซียออสเตรเลียญี่ปุ่นและสิงคโปร์ได้ร่วมซ้อมรบในบริเวณเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียค่ะและเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาผู้บังคับบัญชาการกองทัพเรือสหรัฐนายหนึ่งได้เผยกับสำนักข่าว เอ พี ว่าทางการจีนได้ทำการติดอาวุธให้กับเกาะอย่างน้อยสามเกาะโดยมีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเช่นระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือรบและเครื่องบินรบเครื่องยิงเลเซอร์อุปกรณ์ก่อกวนสัญญาณและเครื่องบินรบเป็นต้นพร้อมระบุว่าการกระทำข้างต้นของจีนถือเป็นการเตรียมการทางทหารที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียวจนินภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทยรายงาน
ขอบคุณครับคุณจนินครับนั่นก็เป็นความตึงเครียดในทะเลจีนใต้นะครับไปที่ความตึงเครียดอีกด้านหนึ่งนะครับที่ยูเครนกันบ้างนะครับ
ค่ะ
เตาปฏิกรณ์ปรมาณูแห่งสุดท้ายนะครับที่ยังทำงานอยู่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียของยูเครนปิดการทำงานแล้วในวันจันทร์นะครับสืบเนื่องจากการโจมตีของรัสเซีย อ้างอิงจากการเปิดเผยของบริษัทการไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนนะครับเอเนอร์โกอะตอมนะครับรัฐมนตรีพลังงานยูเครนเจอร์มานกาลูเชนโกระบุว่าบริษัทเอเนอร์โกอะตอมกำลังหาทางซ่อมแซมสายส่งพลังงานที่เชื่อมต่อกับเตาปฏิกรณ์พลังงานนี้โดยเร็ว แต่ยังไม่สามารถทำได้นะครับเนื่องจากการต่อสู้ที่ยังดำเนินไปรอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ซึ่งถูกรัสเซียครอบครองเมื่อเดือนมีนาคม รัสเซียและยูเครนกล่าวหากันและกันนะครับว่าเป็นผู้โจมตีไม่ไกลจากโรงไฟฟ้าดังกล่าวและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ ก็ส่งคณะผู้ตรวจสอบไปยังโรงไฟฟ้าซาปอริเซียเพื่อดูความเสียหายนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีรายงานสรุปออกมาเร็วๆนี้ครับ
ค่ะไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องราวของพลังงาน
ครับ
ซึ่งสุดสัปดาห์นี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจากฟากฝั่งรัสเซีย ล่าสุดยูเครนนะคะออกมาร้องขอนานาประเทศให้ช่วยสนับสนุนขั้นสูงสุด
ครับ
ในการเอาชนะรัสเซียนะคะเพื่อสกัดกั้นผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อพันธมิตรในยุโรปโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนดิมิโทร คูเลบาก็บอกว่าการรุกรานของทหารรัสเซียต่อยูเครนและการใช้พลังงานแบล็กเมลประชากรของ อี ยู เป็นสาเหตุที่ราคาพลังงานและบิลค่าสาธารณูปโภคพุ่งสูงในกลุ่มประเทศของ อี ยู นะคะและยังบอกได้ว่าทางออกก็คือแรงสนับสนุนขั้นสูงสุดแก่ยูเครนเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาชนะปูตินได้เร็วขึ้นและเพื่อที่ว่าเขาจะไม่เป็นภัยต่อยุโรปอีกต่อไป แต่ฝั่งโฆษกเครมลินค่ะดิมิทรี เปชคอฟก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ามาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจจากชาติตะวันตกได้ก่อความโกลาหลวุ่นวายต่อการบำรุงรักษาท่อก๊าซ Nord Stream วันนะคะซึ่งบริษัทก๊าซพรอมธุรกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียต้องปิดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังพบการรั่วไหลของน้ำมันและยังบอกด้วยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลชาติตะวันตกทั้งหลายรวมถึงเยอรมนีและอังกฤษสั่งดำเนินการต่อทางรัสเซียค่ะคุณทรงพจน์ค่ะ
ครับคุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับ
Voice of America, V O A, Washington.
ครับวันนี้ครับตรงกับวันแรงงานสหรัฐนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวันหยุด
ค่ะ
ของชาวอเมริกันอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวันสุดวันหยุดสุดท้ายในช่วงฤดูร้อนก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิเอ้ยใบไม้ร่วงกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เดินทางไปรัฐวิสคอนซินและรัฐเพนซิลเวเนียนะครับเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันแรงงานสหรัฐซึ่งตรงกับวันจันทร์แรกของเดือนกันยายนของทุกปีนะครับโดยทำเนียบขาวบอกว่าประธานาธิบดีไบเดนกล่าวปราศัยในวันแรงงานย้ำถึงศักดิ์ศรีของแรงงานอเมริกันและบอกด้วยว่าที่ผ่านมาสหรัฐคือประเทศที่สามารถก้าวผ่านวิกฤตต่างๆได้อย่างเข้มแข็งกว่าเดิมครับ
I've said many times, we're the only country in the world that's come out of every crisis we ever faced stronger than we went in it. No other nation has done it.
ครับก็วันแรงงานสหรัฐหรือ Labor Day และวันแรงงานสากลหรือ May Day ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีนั้น คนละวันกันนะครับแต่ว่ามีจุดประสงค์เพื่อระลึกถึงแล้วก็ให้เกียรติแก่แรงงานในประเทศต่างๆเหมือนกันและก็มีจุดกำเนิดในอเมริกาเช่นเดียวกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปส่งท้ายกันนะครับจากเรื่องของวันแรงงานแล้ววันนี้คุณนีธิการมีหลายเรื่องด้วยกันว่าด้วยเรื่องของธุรกิจ
ค่ะในประเด็นของเศรษฐกิจยุโรปกันบ้างหลายคนจับตานะซึ่งการสำรวจล่าสุดของรอยเตอร์ที่เปิดเผยในวันจันทร์เนี่ยไปสอบถามทัศนะของนักเศรษฐศาสตร์เกือบครึ่งหนึ่งบอกว่าตอนนี้ ประเทศในกลุ่มยูโรโซนก็คือกลุ่มประเทศที่ใช้สกุลเงินยูโรเนี่ยกำลังก้าวสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยจากผลกระทบของค่าครองชีพที่พุ่งสูง
ครับ
จากราคาพลังงานแล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจที่ไม่สดใสผู้บริโภคก็เลยระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นทางกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์ในการสำรวจของรอยเตอร์เนี่ยบอกว่าเพื่อที่จะสกัดความร้อนแรงของเงินเฟ้อที่พุ่งทะยานทำสถิติที่ระดับ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ยทาง อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางยุโรปจะต้องพิจารณาขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์นี้แต่ว่าการสำรวจอื่นๆก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าน่าจะปรับขึ้นในระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ทุกคนก็ทราบกันดีว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยมาในช่วงที่เศรษฐกิจยุโรปคือไปสู่ทิศทางขาลงเลยนะคะจากค่าเงินยูโรที่อ่อนค่าตอนนี้คือหนึ่งยูโรแลกได้เก้าสิบเก้าเซนต์ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในรอบ
อืม ครับ
ยี่สิบ ปีนะคะ
ครับ
หลังจากปัญหาก็คือรัสเซียตัดการจ่ายก๊าซผ่านท่อส่งสำคัญของยุโรปแบบไม่มีกำหนดเมื่อวันเสาร์ซึ่งก็เลยทำให้ราคาเชื้อเพลิงเนี่ยปรับพุ่งถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์และหลายคนก็กังวลเรื่องของการขาดแคลนพลังงานและภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้นะคะซึ่งภาคธุรกิจและภาคครัวเรือนก็ต้องรับมือกับราคาพลังงานที่ปรับพุ่งสูงขึ้นด้วยนะคะก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามนะสำหรับทิศทางเศรษฐกิจในฝากฝั่งยุโรป
ครับ
กลับมาที่สหรัฐกันบ้างบรรดาซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆในอเมริกาเนี่ยตอนนี้ถูกจับตาอย่างใกล้ชิดโดยกลุ่มนักสิทธิมนุษยชนนะคะ Uyghur Human Rights Project ในกรุงวอชิงตันซึ่งเปิดเผยรายงานล่าสุดออกมาไปสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียในกรุงวอชิงตันและปริมณฑลไปพบว่า
ครับ
มีการจำหน่ายพุทราแดงมากกว่า เจ็ดสิบ รายการที่ผลิตและแปรรูปจากมณฑลซินเจียงซึ่งสหรัฐจับตาสินค้ากลุ่มนี้ว่าเป็นจะเข้าข่ายประเด็นเรื่องการบังคับใช้แรงงานนะคะโดยในรายงานล่าสุดนี้บอกว่าในการสำรวจช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงสิงหาคมที่ผ่านมาไปตรวจพบผลิตภัณฑ์พุทราแดงที่ผลิตจากซินเจียงวางจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียในกรุงวอชิงตันและแถบปริมณฑลแล้วก็พบการจำหน่ายแบบออนไลน์ด้วยทั้ง
อืม
Amazon eBay และ Walmart และยังพบว่า สิบห้า บริษัทนำเข้าของอเมริกาก็นำเข้าพุทราแดงจากซินเจียงอีกเช่นกัน ผู้จัดทำรายงานฉบับนี้นะคะบอกกับ วี โอ เอ ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพุทราแดงที่ผลิตได้ทั่วโลกมาจากซินเจียงและมีแนวโน้มที่จะเป็นการผลิตและแปรรูปโดยการบังคับใช้แรงงาน และว่าผลผลิตพุทราแดง สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาดโลกนะคะจากบริษัทนี้เอ่อบริษัท เอ็กซ์ พี ซี ซีพบปัญหาการบังคับใช้แรงงาน
ครับ
ซึ่งก็มีการส่งทิ้งท้ายไว้ว่าตราบเท่าที่พุทราแดงจากมณฑลซินเจียงวางขายในอเมริกา ห้างค้าปลีกและผู้บริโภคอเมริกันก็เสี่ยงที่จะเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิดในการบังคับใช้แรงงานและการทารุณอื่นๆนะคะ อย่างที่ทราบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทางข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติก็มีการเปิดเผยรายงานการคุมขังชาวอุยกูร์จำนวนมากในมณฑลซินเจียงและบอกด้วยว่าอาจเกิดอาชญากรรมในระดับนานาชาติขึ้น แต่ว่าทางจีนก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะคะ
ครับก่อนหน้านี้ก็มีสินค้าหลายชนิดนะที่ถูกสั่งห้าม
ใช่
นำเข้ามายังอเมริกาเพราะว่า
อย่างฝ้ายเองด้วย
เรื่อง ใช่ฝ้ายด้วยใช่ใช่
ค่ะ ไปถึงเรื่องราวสุดท้ายบ้าง เรามาโทนดาวเรื่องเรื่องราวเทคโนโลยีเหมาะกับเรานะ
ครับ
เวลาไปร้านสะดวกซื้อบางทีเติมของไม่พอ เครื่องดื่มเย็นไม่ทันใจ ตอนนี้กรุงโตเกียวเขามีทางแก้ไขปัญหานะคะ เขาไปใช้หุ่นยนต์ขนาดเล็กช่วยเติมของให้เราแล้วนะคะ
อืม
ในร้านสะดวกซื้อ โดยหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า ที เอ็กซ์ Cara ค่ะ เป็นหุ่นแขนกล มีกล้องขนาดจิ๋ว มีระบบปัญญาประดิษฐ์ของ NVIDIA แล้วก็ควบคุมด้วยรีโมทของบริษัท Cloud Computing ของ Microsoft รู้ไหม มีหน้าที่คอยจัดแจงเครื่องดื่มที่วางขายในตู้แช่ร้านสะดวกซื้อ Family Mart ของญี่ปุ่นนะคะโดยเขามาเติมเต็มงานในร้านสะดวกซื้อขนาดเล็กที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ที่มีที่ถูกเรียกว่าคอมบินินะคะ ก็คือเป็นร้านที่มีสินค้า สามพัน ชนิดวางจำหน่าย ใครจะไปวางสินค้าไหว แต่พนักงานมีไม่กี่คน
อืม
แล้วเวลาไปวางจัดของในแผนกเครื่องดื่มเย็นเนี่ย ก็ต้องไปทนหนาวอยู่ข้างหลัง แล้วก็ต้องวิ่งมาคิดตังค์ที่แคชเชียร์อีก เขาบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้มากทีเดียวนะคะ โดยทางบริษัท Telexistence นะคะ ผู้ผลิตหุ่นยนต์อัจฉริยะนี้บอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ช่วยเติมเครื่องดื่มได้พันขวดต่อวันนะคะ แล้วก็บอกว่าช่วยแก้ปัญหาเรื่องการทำงานที่ซ้ำซากและน่าเบื่อสำหรับมนุษย์นะคะ โดยแก้ปัญหาโดยการใช้หุ่นยนต์เข้ามาแทนที่นั่นเอง ส่วนราคาทางบริษัทเขาอุบไว้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเริ่มต้นไปปฏิบัติหน้าที่ใน สามร้อย จาก หนึ่งหมื่นหกพัน สาขาของ Family Mart ทั่วญี่ปุ่นแล้ว ขณะที่ร้านแบบนี้ในญี่ปุ่นเนี่ยมีด้วยกันประมาณ สี่หมื่น สาขา ส่วนอเมริกามีร้านลักษณะเดียวกันเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น สาขาทีเดียวค่ะ
โอ้โหต่อไปนี่เราอาจจะเห็นแต่หุ่นยนต์นะเวลาเดินเข้าร้านสะดวกซื้ออาจจะแบบ พนักงานประจำร้านนี่อาจจะพูดภาษาหุ่นยนต์กันไปแล้ว <laughs> ครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับรายงานของ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยวันนี้นะครับก็วันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลและก็คุณนิติการกำลังวันต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Voice of America, Washington. Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์
<laughs>
แหมเรื่องราวเข้มข้นมาจบท้ายด้วยเรื่องหุ่นยนต์ที่จะต้องเดินสวนไปสวนมาแล้วเรียกไม่หันใช่ไหมคุณทรงพจน์คุณนีธิกาญจน์ <laughs> จะเรียกขานก็ไม่ยิ้มให้ <laughs> เขาทำงานของเขาอย่างเดียวเลย
เขา ใช่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานรู้สึกว่ารูปลักษณ์คือมีในเว็บไซต์นะคะก็เหมือนมาแต่แขนนะคะมีหน้าที่คือ <laughs> มันมันจะหยิบของให้อย่างเดียว
อ๋อ เราไม่ต้องไปคุยกับเขานะ
เราเราไม่รู้จะคุยกับเขายังไงดีนะคะ
<laughs> เออ มีแขนคือจับใส่อย่างเดียวเลย
ใช่มีหน้าที่ทำงานแบบจัดเรียงของอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอยยิ้มก็จะหายไปนะ การโอภาปราศัยเขาคงไม่ค่อยพูด หรือเขาจะหันมาพูดกับเรา หรือใครจะเขียนเขียนโปรแกรมให้ทักทายเรา หรือมีชื่อไว้และเราเรียกและหันด้วยอะไรอย่างเงี้ย จะใครจะเขียนโปรแกรมได้ได้ทันสมัยขนาดนั้น น่าจะมีบ้างแล้วหรือเปล่าคะ คุยกับเราได้ แต่ต้องเป็นโปรแกรมที่เขียนไว้ด้วย เขาถึงจะตอบถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตัวหุ่นยนต์ตัวนี้เขายังมีกล้องตัวเล็กๆ คือคอยเอาไว้ตรวจจับว่าสินค้าเนี่ยมันขาดตกบกพร่องตรงไหน เขาก็มีหน้าที่ไปจัดแจงตรงนั้น แต่ว่ากล้องจะมาทำหน้าที่ในการคุยกับเราไหมเนี่ย อันนี้ก็คือน่าจะเป็น อีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าจะควรจะเขียนไว้นะ หรือว่าอาจจะทำให้เขายุ่งยากในการทำงานอีกหรือเปล่า
อืมใช่แล้วแล้วต่อไปนี่ไม่มีใช่ไหมที่แบบว่าหุ่นยนต์มันตั้งโปรแกรมแบบเอออาจจะขายสินค้าอื่นๆพอลูกค้าหยิบอันนี้ไปแล้วรับซาลาเปารับไส้กรอกอะไรไหมเนี่ยจะมีไหม
นี่คุณทรงพจน์หิวหรือเปล่าเนี่ย
หรือไม่ก็เวลาเราคุยกับ เอ ไอ ในโทรศัพท์นะ พอพูดแล้วเขาบอกฉันฟังเธอไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็ต้องหน้าหมานกันไป เออ ต้องต้องเขียนโปรแกรมดีๆนะ จะได้คุยกันรู้เรื่องสักทีนะคะ
ใช่ ใช่ไม่งั้นเหนื่อยค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะที่
ครับผม
วี โอเอ ใช่แล้ว คุณทรงพจน์คุณนิติการและทีมงานนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันจะกลับมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ